จ้าสาวเรี้ยนหน่อยสีขา,าเวเพิ่งตะเวนโตกดินอยู่แถวบ้านเนีายจ้าอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นจ้าอืมอันนี้เป็นหลังบ้านเนาะจ้าอยู่หลังบ้านหลังบ้าน,านตรงนู้นจะเป็นเฮี้ยนหมา กระถ่อมไหมให้สำหรับมาว่าในตาหยาเลยพึ่งจะกลับมาหกหลายหมาหน่อยกับแม่กำลังหยางเล่น ถ้าไทายอยู่เทิงบ้านสั่นสองกระสิง,งามเนี่จ้ะมาสิถาให้เพิ่นลุง่งลุ่งตำกเนีย่ย่านบ้าท่าน <c oughs>